ใหม่เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะทาง มณี channel แฟนเพจนะคะแล้วก็ทาง YouTube นะคะมณี channel นะคะสองช่องทางนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ยังยังไม่ได้เจอ คุณลุงหรือว่าคุณตาของน้องแอนฟิลเลยเนาะค่ะวันนี้คุณลุงก็มามืดๆแล้วนะคะค่ำๆแล้วเนาะ ค่ะก็มาพูดคุยกับคุณลุง นะคะหลังหวยออกนะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาเงียบ
สี่ทุกท่านครับ
มามืดๆเลยเนาะลุง
ครับขึ้นมาจากสวนเนี่ย
ค่ะเป็นยังไงบ้างอ๋อเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะหวยออกไปแล้วนี่ น้องแอนฟิล <laughs> งวดนี้ น้องแอนฟิล พลาดเนาะลุงเนาะ
ครับ
พลาดยังไงก็คือตอนที่เขาจะให้เขาคิดหนักเนาะ
คิดหนักเขาเอาเออ
เขานั่งคำคางอยู่เนาะ
เอาเอาเอามือ
ใช่
สิบนิ้วอ่ะเอาไปคำคางเนี่ย
จ้ะ
เขาว่าจะจะหาเลขยังไงเนาะจะทำยังไงให้ตาถูกเขาว่าอย่างนี้นะ
จ้ะ
เขาก็คิดหนัก เอ๊ะอันนี้มันพูดยังไงตั้งยายตั้งอะไรได้ยินหมด ยายก็ได้ยินนะ
คิดหนักเนาะ
คิดหนัก
คิดหนักก็เลยพลาดจริงๆนะลุงเนาะเพราะว่าเส้นของเขาเขาไม่รู้จะเอาตัวไหนให้ตาซื้อให้ถูก
ครับก็พลาด ครับ
เนาะ
ครับ
เขาคิดหนักนั่งคำคางพับเพียกเหมือนคนคิดมากประมาณนี้
ครับ
จะเอาตัวเลขตัวไหนมาให้ตาซื้อให้ถูก
ครับ
คือ ยังไงอะเนาะลุงเนาะพูดยากเนาะ
มันพูดยากว่าคนมีเซนส์นะ
น้องแอนฟิลนี่ คือเขามีเซนส์นะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันก็มีถูกมีผิดนะเนาะ
จ้ะเอ้ามันหลายงวดแล้วลุง
ธรรมดา รายงวดมัน
เนาะผิดบ้างก็จะเป็นไรไปนะคะ
ครับครับ
สำหรับน้องแอนฟิลนะคะงวดนี้พลาด นะคะแต่เขาบอกลุงต่องวดหรือยังเนาะลุงนี่บอกหรือยังเนาะ
ยังยังครับยังยังไม่บอกแต่ไอ้ไอ้เลขตัวเก่าที่เขา บอกแต่ก่อนน่ะ
อืม
ไอ้ศูนย์สี่อ่ะ ศูนย์ศูนย์สี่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 ศูนย์น่ะ
อ่า
ยายยายของแอนฟิลเลยเขาบอกว่าเองบอกเลขยายผิดยายผิดดูสิไม่มีตังค์ <laughs> ใช้หนี้เขาเลยเขา
<laughs>
เขาก็เลยตะโกนเสียงดังกับยายเขานะ
อ่า
ไอ้ศูนย์สี่นะยายมันจะออกงวดหน้าเขาว่า
อ๋อเขาพูดนี่
เขาเขาเขาพูดมันโกรธนะ
เอาบ่
ครับ
ที่ยายถามที่ยายบอกว่า
เออ ยายยายยาย เหมือนกับมันพูดว่าด่าแอนฟิลอย่างเงี้ยนะแต่เขาไม่ได้ด่าหรอกเขาว่าเองนะให้ให้เลขยายผิดนะศูนย์สี่สี่ศูนย์นะยายไปทุ่มจนก็ว่า
อ๋อ ไม่ถูก <laughs>
<laughs> มันเขาก็เลยตะโกนเออเสียงดังนะก็ว่ามันจะออกงวดหน้ายายศูนย์สี่อ่ะพูดแค่นี้แหละ
บ่
ครับ
อ๋อ
งวดหน้าเขาว่า
เขาให้แปดเจ็ดแปด
ครับ
ศูนย์สี่สองศูนย์
ใช่ใช่
หรือว่าแปดหนึ่งแปดศูนย์สี่สองศูนย์เนาะ
ครับครับ
อืมเขาให้
แต่ไอ้ศูนย์สี่เนี่ยยายยายยายไปทุ่มไอ้ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ยหนัก
แต่ยายก็ไปซื้อศูนย์สี่ บ่อ๋อ
ครับ ยายเอ็นพิวนะ
อ๋อซื้อพอไม่ถูกไม่ออกแล้วมา
ครับ
มามาพูดกับหลาน
ครับมาว่าหลานมาว่าหลานเองให้ให้เลขยายผิดศูนย์สี่สี่ศูนย์ตาก็ทุ่มเหมือนกันเลยสองสามร้อยอ่ะ
ว่าให้เลข อ่า อ่า
แต่มันผิด
แล้วเขาก็ตะโกนบอกเลย
ครับเขาก็ด่าเออเขาก็ตะโกน เออขึ้นเสียงเออกับยายเขานะเขาว่ามันจะออกงวดหน้ายายศูนย์สี่อ่ะ
อา โอ้โฮ
เขาพูดแค่นี้แหละ
แค่นี้แล้วก็เดินออก
ครับ เดินออกพูดแค่นี้แหละมันจะออกงวดหน้ายายว่าโอ้เห็นฟิวทำไมอย่างนี้ป่ะ
อืม อืมเขาพูดเป็นเนาะ
ลุงก็ พูดเป็นมันก็ไม่แน่ ไอ้ลุงที่ลุงถูกถูกก็ลุงตามหมายเลขกระซิบ
อ้าวแล้วลุงถูกไหม
ถูกหกสิบบาทสี่สี่อ่ะ
ถูกสี่สี่เปล่า
ครับเลขกระซิบงวดที่สองงวดถึงงวดที่สามลุงตามมา
งวด
งวดที่หนึ่งงวดที่สองไม่ออกก็เลยตามเอ่องวดที่สามเอ่อที่เป็นฟิวให้เอ่อเลขกระซิบที่ศูนย์สี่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 ศูนย์น่ะ ลุงก็เลยตัดตัดเอาเล่นสองตัวบน
อืม
สี่สี่ก็ได้หกสิบบาท
ที่ว่าผีมากระซิบบอกว่าให้ตาจับเลขหลาน
ใช่ใช่ นั่นเลยจับเลขหลาน
งวดก่อนนู้นเนาะ
งวดก่อนนู้นสองงวดงวดที่สามมันออก
อ๋อตามมาทุกงวดบ่
งวดงวดที่หนึ่งที่สองไม่ออกออกงวดที่สามนี่แหละนี่
โอ้โฮ โอ้โฮ
เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อลุงก็ตามอีก
ตามตามลุงชอบตามอ่ะเพราะว่าเลขเอ็นฟิวนี่
อืมที่ว่าผีกระซิบเนาะ
ครับ
ผีกระซิบก็ตีเป็นยังไงเป็นตีเป็นยังไงสี่สี่อย่างงี้บ่
สี่สี่
บ่
ครับก็เขาบอกให้ว่าซื้อออกแน่ศูนย์สี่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 ศูนย์ลุงก็จำไว้อย่างนี้นะก็เลยตามมา
อ๋อ อ๋อจำไว้เลยตามตาม
ตามมา ก็ไม่ไม่ได้ลงลงให้นะเพราะว่ากลัวเลขมันเยอะแล้วกลัวกลัวมันไม่ถูกก็เลยตามมามันก็ถูกมันออกงวดที่สามมันก็โอเค
จ้ะ อืม อืม อันนี้ลุงก็ตามส่วนตัวเนาะ
ครับ
ไม่ได้ลงให้ทางช่องเพราะว่าเลขมันเยอะอะเนาะ
ครับ
อืมก็เลยได้เลยเนาะ
แต่ ครับแต่ลุงจะตามเลขแอนฟิลแหละงวดนี้เลขล่างเนี่ยลุงจะเจาะล่างอย่างเดียวเลยเพราะว่าที่แอนฟิลตะโกนขึ้นเสียงกับยายว่ามันจะออกงวดหน้ายายศูนย์สี่แค่นี้แหละ
อื
ลุงจะตามดูนะจะตามดูอีกสักงวดหนึ่ง
ม อืมจะตามดูเนาะ
งวดวันที่สิบสิบเจ็ดนี่แหละลุงครับ
สิบเจ็ดจ้ะสิบเจ็ดมกรา
ศูนย์สี่ครับสิบสี่ เออสิบเออ
สองห้าหกเจ็ด
สิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดออกสิบเจ็ด
ออก ออกสิบเจ็ดเดือนมกราคมเนาะ
ค่ะ
หกเจ็ด
ค่ะ
ลุงจะตามของเอ็นฟิว
อืม
เพราะว่าเขาขึ้นเสียงกับยายยายถามว่าให้เลขยายผิดยายผิด ยายอุตส่าห์ทุ่มเอ็นฟิว
<laughs>
ยายน่าจะหัวเราะ
เขาก็ตะโกน
เขาก็ขึ้นเสียงกับยายมันจะออกงวดหน้ายายสูญเสีย แค่นี้เลย
อืม
หน้าตาเนาะ
เออ เออเหรอ <laughs> นอตาเนาะ <laughs> นอตาเนาะอีก
เออน่าสนใจว่าเอ็นฟิวงวดหน้าตาชอบเว้ยพูดแบบนี้เลย
อื ม เออ <laughs>
จะตามภาษาเด็กเนาะ
จ้ะ แต่
ไม่ว่ากัน
แต่ที่เขาเขียนให้ไม่ออกเนาะงวดนี้พลาดเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่ออก แต่มันก็ดีนะมันมาทั้งบนทั้งล่างมาเลขแต่ละตัวแต่ละตัวใช่
ใช่ มันยังติดอยู่มันยังติดแปดแล้วก็ติดสี่อยู่
ใช่ มันมาเลขเลขกับเหมือนเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยเนาะไอ้ซีซีก็ออกบนเนาะ
จ้ะ ใช่
แต่เขาก็สามารถให้แปดเจ็ดแปด ธรรมดามันจะถ้าถ้าเราดู มันก็เหมือนเลขหนึ่งเหมือนเลขเก้าเนาะแต่เรา
อืม
จับไม่ได้อะ
มีมี เอฟ ซี อ่าเม้นต์มาว่า
น่าจะแปดเก้า
ไม่ใช่หลานหลานเขียนให้แปดเก้า
มันมันจะมันมันเริ่มจากกลมแล้วเนาะ
เจ็ดนั่นแหละหรือเปล่าคุณตา
เออมันเริ่มจากกลมแต่เรา
ก็มี เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งนะอันนี้ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเห็นอย่างนั้นเนาะ
ครับ บางบางบางท่านเขาก็เขาก็มองเหมือนเหมือนเหมือนเลขเก้าอย่างนี้นะเหมือนหนึ่งเหมือนเก้าเหมือนเจ็ด
มันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ อืม ที่ที่ลุงถ่ายไว้น่ะ
นั่นแหละ
ที่ถ่ายในโทรศัพท์ไว้อะเนาะ
ครับ
อ่ะแต่ก็ว่าไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ผิดไปงวดหนึ่ง
โอ้
พลาดไปงวดหนึ่งยัง อ่าทำสถิติได้มาทุกงวดอยู่เนาะสิบหกงวดติดนะคะ
รอ ใช่ใช่ ครับทำติได้
งวดที่สิบเจ็ดพลาดนะคะหลุด
ก็เหมือนกีฬาเลยเนาะเหมือนแข่งกีฬาเลย
ค่ะ
มีแพ้มีชนะ
งวดที่สิบเจ็ดหลุดนะคะของน้องแอนฟิลแต่ก็ถือว่าน้องยังให้ติดแปดติดสี่อยู่
ครับ
ค่ะถือว่าน้องก็เก่งอยู่เนาะ
ครับ
น้องห้าขวบเองนะคะ
งวดวันที่สิบหกนะที่ออกมาเนาะ วันที่เท่าไหร่
ที่สามสิบเมื่อกี้น่ะ
เออสามสิบพลาดแอนฟิล
จ้ะพลาดไม่เป็นไร
แต่งวดวันที่สิบเจ็ดหกเจ็ดไม่แน่ เพราะว่าเขาขึ้นเสียงมาก
หกเจ็ดป่ะ อืม
ศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ใช่
ศูนย์สี่จะมางวดหน้า ใช่ไหม
บอกมันจะออกงวดหน้ายายว่า
ก็บอกว่าศูนย์สี่ อืมอันนี้เสียงเขาพูดเนาะ
ขึ้นเสียงกับยายด้วยแหละ
โอ้ <chuckles>
ยายเขาโมโหเขาไม่ถูกนุก <laughs> ถูกตา
<laughs> แต่ก็ไม่ได้ด่าหลานหรอกเนาะเพราะมีจ้ะ
อืมเขาไม่ได้ด่าหรอกเขาว่าเองให้เลขยายยายอุตส่าห์ทุ่มจนไม่ถูกอ่ะ
อ่า อ่า
มันจะออกงวดหน้ายายศูนย์สี่อ่ะเขาบอก
อืม <chuckles>
<laughs> ตาก็เออ โอ้ยดีไว้นี่ก็
เออพูดเป็นเนาะ แอนฟิลเอ้ยแอนฟิล
มันยังรู้ว่าออกงวดหน้าเคยดูนะ ตาม ตาจะตามนะตามดูของเอ็นฟิว
จ้ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่นี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่ปิดเลย
วันนี้ไม่ได้มาด้วยเนาะลุง
ไม่ได้มา น่าจะคุณปู่แกมาจาก
อ๋อคุณปู่มาจากกรุงเทพเนาะ
มาเยี่ยม
อ๋อคุณปู่มาเยี่ยม มาจากบ้านมาจากกรุงเทพนะคะปีใหม่แล้วก็มาเยี่ยมหลานเนาะ
ลุง ครับ
คุณปู่คุณย่านะคะ แสดงว่ามา เนาะ
มา น่าจะมาเลย ดูรอดูต่อไปเขาจะให้แนวทางแบบไหนอีกเขาจะเขียนแบบไหนอีกรอดู
รอดูเนาะ แต่น้องถือว่าน้องก็เก่งนะคะน้องคิดหนักคิดมากนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ใช่เขา เขา
ที่ว่านั่งคำคางแล้วก็
จะทำยังไงฮะให้ตาซื้อเลข
หาเลข ให้ถูก
ได้ได้ถูก
เออนั่นแหละ
เออเขาพูดแบบไหน
ดู ดูเขาพูดอะ
ยายเขาจะงงเลย
แสดงว่าเขาไม่รู้จะให้ตัวไหนให้ถูกอะเนาะ
นั่นแหละ
เขาคิดมากคิดหนัก
บางบางครั้งมันมีเส้นมันก็สัมผัสเลขตัวเดียวอย่างนี้ยังไง
แสดงว่าเขา
เลขนี้เลขนู่นมันไม่ตรง
ใช่แสดงว่าเขาสัมสัมผัสไม่ได้เนาะ
อืมสัมผัสไม่ได้
เขาก็เลยคิดมากประมาณนี้
เด็กเล็กๆเองยังยังรู้จักพูดว่าเอาเอามือสิบนิ้วเนาะ ในคำค้างเอ๊ะจะทำยังไง หาเลขให้ตาถูกเนาะเขาว่ายายเขาเอ๊ะนี่พูดยังไงวะ
อืม
ยายแอนฟิวนะ
อืม
เหมือนคนคนแก่คนเฒ่านะเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เด็กเล็กๆเองอืม
คนแก่มาเกิดแหละ คนแก่มาเกิดแล้วก็ยัง อย่างบางครั้งเราไม่รู้เนาะ
ครับ
เราก็มีแต่ว่าเขาเป็นเด็กก็คือให้สวัสดี บางครั้งเขาไม่อยากสวัสดีด้วยเนาะ
ครับแต่มันก็ดีนะเขาให้ถูกทางบนทางล่างมาตัวเดียวอ่ะแปด
จ้ะ
กับสี่เห็นไหม
ใช่
สี่อยู่บนแปดอยู่ล่างนะ
เขาให้
มันมันไม่พลาดอ่ะไม่ไม่ไม่พลาดอ่ะ
เขาให้ เขาให้เบิ้ลอยู่นี่
นั่นเลย
แปดเจ็ดแปดเนาะ
ใช่
แต่มันออกสี่สี่
มันไม่พลาดสักตัวบางบางบางอาจารย์มันจะพลาดไปเลยนะ
จ้ะ
ตามที่เราดู YouTube อ่ะ
อันนี้ยังยังติดอยู่
เออยังติดอยู่ทั้งบนทั้งล่าง
ติดแปดติดสี่
เออติดแปดติดสี่ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่แต่มันก็ยังรักษาสติได้นิดหนึ่ง
ค่ะ
ยังอยู่
ได้อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ ผิดไปงวดเดียวไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก็ ครับก็ก็รู้รอดูงวดต่อไป
งวดต่อไปเขียนให้วันไหนเดี๋ยวแอดมินตามให้
ก็ ครับ
นะคะ
ลุงก็ตามเหมือนกันเลย
วันนี้ จ้ะวันนี้ก็เจอแต่คุณลุงหลานไม่ได้มาด้วยนะคะ
ลุงโอซาปิดลอตเตอรี่เจ็ดแปดแปดแปดเจ็ดแปด
บอกเหมือนกันแหละ <laughs> ยายก็เหมือนกันแหละ ยายมณีเหมือนกัน
เออ
ค่ะ อ่ะ วันนี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณลุงเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับครับ
จ้า ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ
พอดีได้หกสิบบาท
จ้า สี่สี่
สี่สี่
ตามเลขกระซิบผีบอกนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชม ตัดเล่นเอา ไม่ใช่ตัดหรอกก็คือจับจับคู่เอาเนาะ
จับจับคู่ครับ
จ้ะ ขอบคุณคุณลุงมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ